สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแม่ใหญ่ธนาธรอีกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ใหญ่ธนาธรสิมาแปลกๆแน่เด้อค่ะเด้อก็ส่งสิเป็นสุดสีสวยๆจักหน่อยหรอกค่ะให้แม่ใหญ่ธนาธรสวยเลยค่ะพี่น้องบ้าพี่น้องมาเลาะทงเขานาปังอีเตี้ยแดงค่ะพี่น้องว่าตอนนี้เขาแม่ใหญ่ธนาธรไปฮอดไสก็คือ เริ่มออกร่วงแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มออกร่วงแต่ว่าออกยังบ่ทันหมดเด้อค่ะเด้อเป็นร่างมองที่แบบว่ายังออกบ่ทันหมดร่างมองกะ คือเบิ่งลักษณะเดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง นี่ทางนี้ก็สีออก ห่วงหลายแล้ว ล่ะแม่ยายท่านมื้อนี้แม่ยายธนรสิมาเว้าสาเหตุว่าเป็นหยังข้าวนาปังทำไมมันออกรวงไม่พร้อมกันเป็นเพราะสาเหตุอะไรมื้อนี้แม่ยายธนาธรสิเอามาเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง คือเริ่มทยอยออกแล้วค่ะ คือเขาตอนนี้แม่ยายธนรปีที่แล้วแม่ยายธนร ได้เกี่ยวประมาณวันที่28มีนาคมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปีนี้ผิดคาดค่ะพี่น้องสงสัยมันสิหนาวหนาวยาวนานกว่าปีที่แล้ว มันก็เลยเห็นให้เขานาปังเฮานี่ยับออกไปอีกในหนึ่งแม่ใหญ่ธนาธรก็เฮ็ดนาปังช่วงกลางๆเดือนธันวาคมค่ะพี่น้องปีที่แล้วก็เฮ็ดช่วงต้นเดือนธันวาคม มันก็เลยยับการเก็บเกี่ยวออกไปอีกค่ะพี่น้องมื้อนี้สาเหตุหลักๆที่แม่ใหญ่ธนาธรสิมาบอกให้ฟังคือทำไมข้าวนาปังถึงออกรวงไม่พร้อมกันค่ะพี่น้อง ซึ่งบ่แม่นว่าเห็นอยู่นี่ให้นี่กะ สังเกตว่าสิออกเบิด แต่ว่าให้พุ่นค่ะพี่น้อง เห็นไหม มันสิมีเขียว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 ๆไปนะคือมันออกบ่พร้อมกันละมันก็ออกบ่หมดเป็นย้อนสาเหตุหยังลางคนสิว่าทำไมมันผิดสังเกตบ่มันกลายพันธุ์บ่อีหยังจังสิบ่แม่นค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ สิไปยายธนาธรสิพาไปเบิ่งกับพี่น้องว่ามันเป็นย้อนสาเหตุอีหยังมันคือถอกบ่พร้อมกันทำไมมันออกรวงไม่พร้อมกันค่ะพี่น้อง ยายธนาธรสิกลับกล่องพา นี่ค่ะพี่น้อง ก็คือเขาให้นี่ก็จะออกเริ่มจะหมดเลยค่ะ แต่มันยังมีบางส่วนที่ยังออกยังบ่หมดเด้อค่ะเด้อที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นว่าถอกเบิดสุห่วงเลยเด้อค่ะพี่น้องยังอยู่ข้างล่างก็ยังมีเยอะอยู่เด้ ที่เบิ่งเพิ่นๆยังสิที่ว่าออกร่วงเบิดบ่แม่นค่ะพี่น้องไปแม่ยายธนาธรสิพาไปเบิ่งให้นั่นค่ะพี่น้อง ว่าทำไมข้าวนาปังหว่านมือเดียวกันฮะมันเป็นหยังคือบ่ถอกพร้อมกัน นี่ค่ะพี่น้อง สังเกตว่าหมองนี้ยังออกบ่ทันหมดเลย ยังออกบ่ทันหมดคือจังไฮนี่ค่ะ พี่น้องนี่ ไฮนี่ก็ออกบ่ทันหมดแต่ว่ามันเหมือนมันดูออกเยอะออกหลายกว่าเนี่ย ตรงนี้เขียวๆอยู่ เนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้องสาเหตุกะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นหน้าไฮเนี่ยมันเป็นไฮหน้าแข้งจักหน่อยไฮมันแข้งจักหน่อยวันนี้น้ำมันขังอยู่ทางพุ่นหลายทางนี้มันสิเคินน้ำดูอะนะมันก็เลยเห็นให้เขานี่ออกร่วงซ่าหมายถึงว่าน้ำเขาอาจจะไม่เพียงพอเท่าฝั่งเพราะเฝ้าทั้งนั้นหรือว่าตรงแกนี่มันสิบ่ขาดน้ำค่ะพี่น้องมันก็เลยเห็นให้เขานี่ถอกออกร่วงเร็ว เป็นเรื่องธรรมดาของนาปังเด้อค่ะเด้อผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่งถาพื้นที่เจ้าบ่ ปรับไม่เรียบปรับไม่เสมอกันพื้นที่ทั้งที่มันสูงกว่าที่มันเขินน้ำกว่ามันสิออกร่วงซากว่าค่ะพี่น้องเป็นเรื่องธรรมดาแล้วพื้นที่ใดที่มันขังน้ำอยู่ดีนี่มันสิออกร่วงก่อน ค่ะพี่น้องสังเกตว่าหญ้าไม่ใช่ธนาธรเต็มคันแท่หน้าอยู่ค่ะทั้งนี้สิบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าแล้วก็ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นเป็น นี่ค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง ออกยังบ่เหมือนเลยรอกันแท่หน้านี่ถ้าตัดหญ้านั่นกันแท่หน้าก็สิดูสวยงามเนาะค่ะเนาะเป็นหกอึยอะยะจังไดบุ ทั้งนี้ก็จะเริ่มทยอยออกแล้วค่ะจะมีตรงโน้นๆนั่นน่ะคือออกยังไม่หมด ออกยังไม่หมดนี่ยังถือว่าออกร่วงยังไม่หมดเด้อค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องรอเบิ่งสาเหตุ ก็คือจังบอกไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่า น้ำมันขังบ่เสมอมองได้น้ำขังเสมอมันจังสิออกสังเกตว่าคือ เขาหน้าปังเขาเหนียวหน้าปังนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ ห่วงเขาสิเป็นเขาถอกออกมามือเดียวเนี่ยเขาสิเริ่มเปลี่ยนสีเลยเด้ เขาสิเริ่มเปลี่ยนสีพอลักษณะของเขาก็เป็นเม็ดเขาสีแดงนะน้ำมันแก่เต็มที่แต่ว่าตอนนี้พ่อนี่มันสิเป็นมนๆดำๆเท่าๆดำๆออกน้ำตาลน้ำตาลออกดำๆนี่แหละค่ะพี่น้องนี่คือลักษณะของข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีเตี้ยแดงเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ซึ่งออกยังบ่ทันเหมิดดอกค่ะยังเป็นม่านหลายอยู่ แต่ละร่วง ก็เริ่ม ล่างห่วงกับสลิดเกสรออกแล้วล่างห่วงก็ยังบ่ทันซิดเกสรออกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาจับห่วงเขาให้เบิ่งมาเงามาบ้านไหนเนาะค่ะเนาะไม่ใช่ธนาธรเรามักวัดเด้ มักวัดได้ใหญ่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าลักษณะเม็ดของเขาก็จะเม็ดยาว เบิ่งห่วงนี่ ห่วงนี้ก็ยาวอยู่ค่ะไอ้ล่ะโอ้ยกระล่มดีดี มีดำๆเนาะค่ะมีดำๆ คือจะเริ่มแต่ว่าคาดการณ์ว่าแม่ยายธนาธรสิได้เกี่ยวอยู่ที่ต้นเดือนเมษายนพุ่นเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใดที่จองพันธุ์เข้ามากอะยับออกไปอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องบ่นานเกินรอค่ะไม่นานเกินรอ จะสังเกตได้ว่าสิได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าค่ะพี่น้อง พูนที่รักษาเราตัดหญ้าไปให้งวดจวดจวดอยู่ทางพุ่น ค่ะอาจสิรบกวนเสียงแม่ยายธนาธรเว้าสวนปั่นไปกับเครื่องตัดหญ้านี่แหละค่ะถ้าพี่น้องมาอัปเดตถ้าเว้าถึงเขาตัวนี้ค่ะพี่น้องจะอยู่ที่อายุ100วันค่ะ100วันค่ะณตอนนี้เด้อณตอนนี้ค่ะพี่น้อง100วัน สังเกตว่าเริ่มออกร่วงแต่ว่ายังออกบ่ทันหมดเหลือแต่หมองเทิงเขินเขินน้ำนี่เรากันแท้นี่มันแข้งไปทั้งผุ่นมันก็เลยทางนี้ยังบ่เลยถอกทางรอกันแท้หน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันแท้หน้าทางนั้นว่ามันถอกออกหมดไปเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พามาย่างทางคันแทนาทางที่มัน เข้ามาตะขั้นพุ่นกับพี่น้องเข้ามาขั้นนี่บัดที่นี่นี่ คือเริ่มถอกออก เริ่มทยอยกันถอกออกจะเต็มที่แล้วค่ะแต่ว่ายังขึ้นมาบ่ทันเบิดเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่า เขาไม่ใช่ธนาธรนี่ถอกเบิดยังไม่หมดนะคะดูเบิ้งสิเบิ้งนี่ ยังเป็นม่านก็มีอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้ม่านเขานะนี่ยังเป็นม่านข้าวอยู่นะคะบ่แม่นว่าสิถอกออกมาเบิดเด้ถ้าเบิ้งบาดเขาแก่เขาก้มเขาซ่องนมพี่น้อง จะเยอะกว่านี้อีกห่วงสิหลายกว่านี้อีกค่ะเขาอีเตี่ยแดงเนาะค่ะเนาะ แล้วกาตรงใดอยู่ไก่โฮมค่ะพี่น้องอยู่ไก่โฮมจังนี่ค่ะพี่น้อง โฮมอยู่ค่าค่ะมันโฮมเมิดมือมันก็เฮ็ดให้เขาถอกซาลงไปอีกค่ะพี่น้องอันนี้คือมันอยู่ตรงร่มแล้วก็อีกตรงนึงก็คือถ้ามันมีไฟนีออนหรือว่าไฟกลางถนนนะคะตรงนั้นแห้งถอกซาค่ะพี่น้องอันนี้คือตรงโฮมโฮมอยู่ค่าเด้อค่ะเด้อ บัดนี้พอหลุดออกไปจากโฮมมันก็จะเริ่มถอกค่ะพี่น้องเห็นไหม เนี่ยตรงพุ่นอยู่กลางแจ้งกลางแดดก็จะถอกใบร้ายล่ะค่ะพี่น้องนี่สาเหตุเนาะค่ะเนาะสาเหตุที่ข้าวมันออกรวงไม่พร้อมกันทั้งนี้ก็จะเป็นแนวต้นยูคาค่ะพี่น้อง มืดแน่ค่ะพี่น้องเห็นไหม มันก็จะถอกซาค่ะนี่คือสาเหตุหนึ่งนะคะเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง คันแท้ใดตัดหญ้าออกมันก็จะส่งเลี้ยวเห็นเขาสูงเห็นเขางามเนาะค่ะเนาะคันแท้อันวังหันไม่ใช่ธนาธรยางมาหงอึ่งตึงอยู่ค่ะพี่น้องหญ้ามันหลายหลายพอเฮาเอาหญ้าออกจากคันแท้หน้านี่ก็ สีไข่ๆค่ะพี่น้องสีส่งเลี้ยวเห็นคือจังเขางามคักทะเด้พุ่นแล้ว <laughs> เนาะนี่ทางนี้ก็จะ ยังถองยังบ่หมดค่ะพี่น้องยังถองยังบ่หมด ผู้เลาะอันที่ละข่อยเล่ากวดหญ้าอยู่ผุนเห็นบ่มันจะเริ่มถอกหมดแล้วค่ะจะเริ่มถอกหมดมันเป็นแบบนี้เองค่ะมันเป็นนาปังมันเป็นแบบนี้เองไม่ต้องตกใจนะคะ ที่ว่าบ่อันนี้เป็นหยังมันคือออกบ่พร้อมกันคือ ฤดูกาลแต่ละช่วงและอายุเขาแม่ยายธนาธรเลยเก็บมาให้เบิ่ง เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ย่างหนาเลยเด้ค่ะพี่น้องนี่ให้นี่หนาหนา หนาคักค่ะเบิ่ง ย่างหนากาทาง <laughs> มันเกี่ยวกันบ่ค่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยสิพายางไว้พี่น้องไปเบิ่งทั้งปลายหน้าค่ะปลายห้องปลายให้นี่ล่ะเห็นไหมมันเริ่มถอกเห็นห่วงหลายก็ที่ย่างกายมาวังหันเนาะค่ะเนาะ นี่ อย่างหนาตาช้านะคะ อย่างหนาเลยแหละนี่ มาผีเบิงหรือว่ามาแหวกดูก็คือความหนาของต้นข้าวค่ะพี่น้องหนาอีหลี หนาอีหลีค่ะ ห่วงเขาหน้าอันห่วงเขานาปรังวัดอีกก้อนไม่ใช่ธนาธร ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันทีเนาะค่ะเนาะมันทีค่ะพี่น้องมันทีมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ นี่มีสีดำ ออกดำๆเข้มๆสิเลยข้าวเหนียวอีเตี้ยแดงนี่ค่ะ พี่น้องนี่คือ ห่วงประมาณนี้แหละค่ะว่าลืนรุดดิเลียกันไปหลายดอกค่ะ นี่ก็ยังว่าสลิดเกสรก็ยังมายืดอีก อันห่วงใดเขาสิเกสรออกแล้วเขาก็ยืดออกเขาก็ยาวประมาณนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ห่วงน้อยก็เขาสปปลาวเขาไก่น้อยลาวอีกค่ะพี่น้องเนาะ เริ่มทยอยถอกออกเบิดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เป็นจังไดค่ะพี่น้องแม่ใหญ่ธนาธรสุดสวยพามาชมเลาะเบิ่งเขานะคะชุดสวยนะคะคนบ่สวยนะคะเด้อพี่น้อง <laughs> มาเลาะเบิ่งทงหน้าแล้วก็ว่าสาเหตุเป็นหยังมันคือถอกบ่พร้อมกันกับฟังกันเข้าใจกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ต้องสงสัยสำหรับมือใหม่ที่บ่เคยเฮ็ดข้าวนาปรังเลยหั้นนะบ่ต้องตกใจค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าคุณปรับพื้นที่นาของคุณเรียบเสมอแล้วนะมันก็จะถอกพร้อมกันมันจะออกรวงพร้อมกันค่ะพี่น้องแล้วก็อันใดถอกก้อนมันก็แก่ก้อนเป็นธรรมดาอันใดถอกรุ่นมันก็แก่รุ่นเป็นค่ะกาลิรุ่นลิเลียกันบ่ห่างกันหลายดอกค่ะพี่น้องมีธนาธรพามาอัปเดตเขาถอกเขาอายุได้100มื้อเนาะค่ะเนาะเขาอีเตี้ยแดงกะสิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง100วันนะคะคือขาดการว่าสิยับออกไปอีกอยู่เพราะว่ามันอาจเป็นอยู่ที่อากาศหนาวนะคะเนาะข้าวเหนียวกะจะอายุหลายกว่าข้าวเจ้าข้าวเจ้ากะจะอายุบ่หลายขนาดนี้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พันธุ์ข้าวอีเตี้ยแดงแม่ใหญ่ธนาธรกะ โทรเขามาจองได้เด้อค่ะเด้อตอนนี้ก็มีคนจองเขามาหลายแล้วคันบ่จองนั่นมันนั่งเทือแม่ใหญ่ธนาธรกะ บ่คาดการว่าทุกลางคนกะอยากได้แต่ว่าบ่จองเขามา คันผู้เพิ่นจองเขาก็ต้องเอาให้คนที่เพิ่นจองมาก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งเกษตรมือทำไร่ธนาธรกดติดตามแม่ใหญ่ธนาธรคนอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีให้ในเด้อค่ะเด้อเว้าอีสานโปกๆอยู่ทางนี้ล่ะเฮ็ดอ้อยคั้นน้ำแล้วก็เฮ็ดข้าวนาปรังค่ะพี่น้องจ้าเฮ็ดหน้าปีหน้าปรังขายพันธุ์ข้าวเอาสุแนวล่ะค่ะแม่ใหญ่ธนาธรเราเอาสุอย่างนะคะอยู่อันใดเฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งสวัสดีค่ะ